Bonjour à tous, comment ça va? สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนศัพท์สำนวนเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นด้วยกันนะคะ Vous êtes d'accord? คุณเห็นด้วยไหม หัวข้อแรกนะคะ Demander l'avis de quelqu'un การถามความคิดเห็นจากใครสักคน L'avis แปลว่าความคิดเห็น Demander แปลว่าถาม de quelqu'un จากใครบางคนนะคะถามความคิดเห็นจากใครบางคน มีหลายสำนวนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะสำนวนแรก À votre avis, est-ce que c'est intéressant? Intéressant น่าสนใจ ก็ถามว่ามันน่าสนใจไหม ตามความคิดของคุณ À votre avis ตามความคิดของคุณ น่าสนใจไหม À votre avis, est-ce que c'est intéressant? สำนวนที่สอง Qu'est-ce que tu en penses? หรือ Qu'en penses-tu? Qu'est-ce que tu en penses? Qu'en penses-tu? คุณคิดอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับสิ่งนั้นนะคะ en แปลว่าสิ่งที่เราพูดถึง tu en penses มีความหมายว่า tu penses de cela de เกี่ยวกับสิ่งนั้น ça แปลว่าสิ่งนั้น penser de คิดเกี่ยวกับนะคะคิด penser ตามด้วย preposition de แปลว่าคิดถึงเกี่ยวกับนะคะคิดถึงเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะคะเราก็ใช้คำถามว่า Qu'est-ce que tu en penses? หรือไม่ก็ Qu'en penses-tu? ถ้าใช้กับ vous ก็จะเป็น Qu'en pensez-vous? Qu'est-ce que vous en pensez? นะคะ ต่อมาสำนวนที่ 3 Je peux avoir ton avis? Avis แปลว่าความคิด ton แปลว่าของคุณ ความคิดของคุณ Je peux แปลว่าฉันสามารถ avoir แปลว่ามี แปลตรงๆก็ฉันสามารถมีความคิดของเธอไหมก็ในที่นี้ก็คือขอทราบความคิดเห็นของคุณ Je peux avoir ton avis? สำนวนที่ 4 Qu'est-ce que tu dis de ça? ถ้าไม่ใช่คำว่า de ça ก็คือ de cela ça คือความหมายเดียวกัน ça กับ cela ça เป็นคำย่อนะคะ เป็นคำย่อของ cela แปลว่าสิ่งนี้ เธอจะว่ายังไง dis แปลว่าพูด แปลว่าพูดถึงนะ de dis de dis พูด de ถึง พูดถึงสิ่งนี้ ก็คือคุณคิดว่าอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ Qu'est-ce que tu dis de cela? อีกสำนวนหนึ่ง Tu crois que ça en vaut la peine? สำนวน vaut la peine นะคะ vaut มาจาก verbe valoir แปลว่ามีคุณค่า Ça vaut la peine ค่ะทั้งหมดเลย Ça vaut la peine แปลว่าคุ้มค่า คุ้มกับความยากลำบากไหม la peine แปลว่าความยากลำบากนะคะ Tu crois que คุณคิดว่า Tu crois que ça en vaut la peine? คุณคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคุ้มกับความลำบากไหม คุ้มกับความยากลำบากไหมคะ Est-ce que ça vaut la peine d'apprendre le français? มันคุ้มกับความยากลำบากไหมที่เรียนภาษาฝรั่งเศสคะ ต่อมาหัวข้อ B exprimer son opinion opinion แปลว่าความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็มีสำนวนนำหน้าหลายสำนวนก็คือเราให้เราเลือกเอานะคะ สำนวนใดสำนวนหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าจะเยอะไปนะ แต่ว่า เยอะไปก็ไม่เป็นไรค่ะ คือให้เรา อ่าน ผ่านตานะคะ ฟังผ่านหู เยอะไปก็ดีกว่าไม่เยอะนะคะดีกว่าไม่รู้เลยนะคะ อาจจะไม่ต้องจำหมดแต่ว่าให้ผ่านผ่านผ่านหูผ่านตานะคะ À mon avis ในความคิดของฉัน D'après moi ในความคิดของฉัน Selon moi ก็ในความคิดของฉัน Selon moi selon moi นี้ตัวนี้จะเป็นภาษาเขียนมากกว่านะคะ ทั้งหมดเลยก็คือฉันคิดว่านะคะฉันคิดว่าอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าจะมีคำศัพท์บางตัวที่อยากจะอธิบายให้ฟังนะคะ En ce qui me concerne concerne verbe concerner ก็คือเกี่ยวข้องในสิ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับฉันนะคะ En ce qui me concerne Moi personnellement personnellement แปลว่าส่วนตัวในความคิดส่วนตัวของฉัน Quant à moi ในความคิดของฉัน Si je ne me trompe pas verbe se tromper แปลว่าเข้าใจผิด Si je ne me trompe pas ถ้าฉันไม่เข้าใจผิดแล้วก็นะ ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด แปลเป็นไทยนะคะ ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดนะ ในฝรั่งเศสก็คือถ้าฉันไม่เข้าใจผิด Si je ne me trompe pas Il me semble que verbe sembler แปลว่าดูเหมือน ก็ดูเหมือนว่านะคะ Il me semble que คือมีคำว่า il semble อันนี้เป็นสำนวน il semble que แต่ทีนี้ ตัวฉัน ฉันคิดว่านะคะก็เอาใส่ me เข้าไปก็คือ il me semble que Je crois que crois แปลว่าเชื่อ แปลว่าคิดว่า ฉันคิดว่าอย่างนี้แหละ Je pense que ฉันคิดว่า Je trouve que ฉันคิดว่าเหมือนกัน J'ai changé d'avis changer แปลว่าเปลี่ยนใจ changer de นะคะ changer จะตามด้วย préposition de ฉันเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วล่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ นะ พวกสำนวนเหล่านี้ก็คือเป็นคำนำหน้าประโยคขึ้นต้นประโยคค่ะ ต่อมา หัวข้อ C partager un point de vue un point de vue ก็แปลว่าความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ partager แปลว่าแบ่งปัน การแบ่งปันความคิดเห็นก็คือ การแสดงความคิดเห็นนั่นแหละนะคะ มีหลายอย่างเลยฮะหลายสำนวน คราวนี้มันมาอยู่ในรูปเต็มประโยคเลยค่ะ Nous sommes de même avis เราคิดเหมือนกัน même แปลว่าเหมือนกันค่ะ avis même avis ความคิดเช่นเดียวกัน Nous sommes du même avis เราคิดเหมือนกัน Je pense comme toi comme แปลว่าเหมือน pense คิดว่า ฉันคิดเหมือนคุณ Je pense comme toi. Je suis de ton avis ฉันก็เห็นด้วยกับคุณนะคะ Je suis de ton avis ฉันเห็นด้วยกับความคิดของคุณ Je suis entièrement de ton avis. Entièrement แปลว่าทั้งหมด ฉันเห็นด้วยกับคุณทั้งหมด Je partage ton avis ฉันเห็นด้วยกับคุณ Partager แปลว่าแบ่งปัน ฉันแบ่งปันความคิดของคุณก็คือฉันคิดเหมือนกับคุณนะคะ Je suis d'accord avec vous, avec toi. Je suis d'accord ก็คือฉันโอเค ฉันตกลง Je suis d'accord avec toi ก็คือฉันเห็นด้วยกับคุณ Je suis entièrement d'accord avec Marc นอกจากจะเห็นด้วยแล้วยังเห็นด้วยทั้งหมดเลย Je suis d'accord avec Marc ฉันเห็นด้วยกับ Marc ใส่ entièrement เน้นอีกว่าเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะ Je ne suis pas désaccord avec vous. Désaccord ไม่เห็นด้วย ก็เป็นปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณก็คือไม่ขัดแย้งกับคุณ Je ne suis pas en désaccord avec vous ไม่ขัดแย้งกับคุณก็คือเห็นด้วยกับคุณ Je n'en ai aucune idée. ฉันไม่มีความเห็นอะไรเลยค่ะเป็นสำนวนปฏิเสธ มีคำว่า ne แล้วก็ aucune แล้วก็บวกด้วย idée ne aucune แปลว่าไม่เลยนะคะ ไม่ idée ก็คือความคิดเห็น ฉันไม่มีความคิดเห็นนะคะ Je n'en ai aucune idée. Je n'en sais rien. Ne rien แปลว่าไม่เลยนะคะ sais แปลว่ารู้ ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งนั้น Je n'en sais rien. Peut-être bien que oui, peut-être bien que non. Peut-être บางที บางทีก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ก็คือ ไม่ระบุไปทีเดียวนะคะ ไม่แน่ใจบอก อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ Peut-être bien que oui, peut-être bien que non. À toi de voir. Voir แปลว่าเห็น ก็ขึ้นอยู่กับคุณ เดี๋ยวเธอก็รู้ถ้าแปลเป็นไทย เดี๋ยวเธอก็เห็นเองนะคะ ก็แล้วแต่คุณขึ้นอยู่กับคุณนะคะ À toi de voir. ต่อมาหัวข้อ D exprimer son accord. Exprimer son accord บอกว่าเห็นด้วยนะคะ Je suis pour. Pour แปลว่าเห็นด้วยนะคะ Oui, je crois. ใช่ ฉันคิดว่าใช่นะ Je crois que oui. ก็เป็นสองสำนวนเอา oui ไว้ข้างหน้าก็เป็น oui je crois ถ้าเอา oui ไว้ข้างหลังก็เป็น je crois que oui ฉันคิดว่าใช่ ฉันคิดว่าถูกต้อง Tu as raison คุณมีเหตุผลใส่ bien เข้าไปเพื่อที่จะเน้น Tu as bien raison มีเหตุผลจริงๆ Oui, tu as raison ใช่ คุณมีเหตุผล สำนวน avoir raison แปลว่าคำว่า raison แปลว่ามีเหตุผล แปลว่าเหตุผล Tu as raison เธอมีเหตุผล หรือว่าเธอเป็นฝ่ายถูก ถูกต้องแล้ว Oui, tu as raison. Ce n'est pas faux. Faux แปลว่าผิด มันไม่ผิดค่ะต่อมาหัวข้อ L'accord total. Total แปลว่าทั้งหมด การเห็นด้วยทั้งหมดค่ะเราเห็นด้วยทั้งหมดเราก็พูดสั้นๆ เราหาคำพูดสั้นๆมามีคำพูดเยอะแยะเลยนะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีคำพูดเฉพาะตัวค่ะคำพูดที่ชอบไม่เหมือนกันนะคะ Absolument แน่นอนนะคะ Absolument ใช่แน่นอน Exactement, c'est exact ถูกต้อง C'est exactement ce que je ressens ฉันรู้สึกอย่างนี้จริงๆ ฉันรู้เป๊ะเลยถูกต้องนะคะ ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ Tout à fait ใช่ทั้งหมด Je suis tout à fait d'accord avec Thomas. Je suis d'accord ฉันเห็นด้วย avec Thomas เห็นด้วยกับโทมัสแล้วใส่คำว่า tout à fait วางไว้ข้างหน้าจะแปลว่าทั้งหมด Je suis tout à fait d'accord avec Thomas ฉันเห็นด้วยกับโทมาทั้งหมด Parfaitement ใช่ฮะใช่อย่างสมบูรณ์แบบฮะ Parfait แปลว่าสมบูรณ์แบบนะฮะเป๊ะเลยนะคะถูกต้องทั้งหมดเนี่ย Parfaitement ใช่อย่างสมบูรณ์แบบใช่ทั้งหมด Évidemment คำว่า évidemment แปลว่าชัดเจนนะก็คือใช่ทั้งหมดเลย มันใช่เลยนะ Évidemment มันเขียนบางคนก็อ่านไม่ถูกนะก็อ่านว่า évidemment อะไรพวกนี้นะคะมันเขียนตัว e m แต่ว่าเวลามันอ่านมันอ่านดานะคะ Évidemment ชัดเจน Effectivement ถูกต้อง Entièrement ใช่ทั้งหมด ก็คือใช่นะใช่ ใช่แบบชัดเจน ใช่แบบถูกต้องใช่แบบสมบูรณ์แบบอะไรก็ช่าง เราพูดออกมาหนึ่งคำก็คือแสดงว่าเราเห็นด้วยทั้งหมด Je suis entièrement d'accord ฉันเห็นด้วยทั้งหมด Bien sûr แน่นอน C'est sûr sûr แปลว่าแน่นอน Sûrement ก็แน่นอนเหมือนกันนะคะเราเลือกเอาเลย เราจะพูดคำไหนนะคะ Bien entendu ตกลงใช่เลยแปลว่าใช่ทั้งหมดเลยค่ะ เน้นเลยว่าใช่นะ Bien entendu Sans aucun doute doute แปลว่าข้อสงสัย aucun แปลว่าไม่ sans แปลว่าปราศจากแปลว่าไม่ ไม่มีข้อสงสัยเลยนะคะ Sans aucun doute aucun doute là-dessus ไม่สงสัยเลยสิ่งนั้นนะคะ là-dessus ก็คือสิ่งนั้นสิ่งที่เราพูดถึงกันน่ะนะคะ Ça c'est vrai Ça แปลว่าสิ่งนั้น ใช่จริงด้วย Ça c'est vrai Oui je crois Je crois que oui ฉันคิดว่าใช่ Vous avez tout à fait raison คุณเข้าใจถูกหมดเลย Ce n'est pas faux ไม่ผิดนะคะคำว่า ce n'est pas เวลาเราอ่านเราอ่านว่า ce n'est pas ce n'est pas faux นะคะแต่ว่าเวลาพูดเราพูดกับเพื่อนเราก็พูดหวัดหวัดเราก็Ce n'est pas เราก็พูดแค่ c'est pas c'est pas faux นะ c'est pas faux ce n'est pas faux อันนี้พูดชัดๆนะพูดหวัดหวัดพูดกับเพื่อน c'est pas faux ภาษาพูดนะคะ Et comment comment แปลว่าอย่างไร แล้วไงล่ะ Et comment คำนี้ก็คือ ไม่ค่อยจะเพราะเท่าไหร่นะคะคือ ถ้าเผื่อว่าใช้กับคนที่เราไม่รู้จักหรืออะไรไม่ควรพูดนะคะ อันนี้เราพูดกับ เพื่อนแล้วเราพูดหยอกหยอกกันอะไรก็คงจะได้นะคะ Et comment แล้วไงล่ะ Je te l'avais dit ฉันว่าแล้วเชียว Avais avais แปลว่าพูดไปแล้วนะคะ avais dit ฉันบอกกับเธอไปแล้วอันนี้แปลตามตัวเลย ฉันบอกกับเธอไปแล้วนะ ก็คือแปลเป็นไทยว่าฉันว่าแล้ว Je te l'avais dit J'allais te dire ฉันกำลังจะพูดพอดี J'allais te dire ก็คือเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมา exprimer son désaccord แสดงการไม่เห็นด้วย Je suis contre contre แปลว่าตรงกันข้าม แปลว่าไม่เห็นด้วย Je suis contre ฉันไม่เห็นด้วย ตรงข้ามกับคำว่า pour pour เห็นด้วย Je suis pour ฉันเห็นด้วย Je suis contre ฉันไม่เห็นด้วย Je suis pas d'accord ฉันไม่เห็นด้วย Je crois que non ฉันคิดว่าไม่นะ Non, je ne crois pas ฉันคิดว่าไม่ Je ne partage pas son avis ฉันไม่เห็นด้วยนะคะ Partager แปลว่าแบ่งปัน ไม่แบ่งปันความคิดกับคุณหรอก คือไม่เห็นด้วยหรอก Je ne partage pas ton avis. Je ne trouve pas ฉันคิดว่า ฉันไม่คิดว่าใช่นะ ฉันไม่พบว่ามันใช่นะ Je ne trouve pas ฉันไม่เห็นด้วยนะ C'est inexact ไม่ถูก C'est faux ผิดนะ Je ne pense pas. Je pense que non ฉันคิดว่าปะไม่ Je ne crois pas. Je crois que non ฉันก็คิดว่าไม่ Tu as tort คุณผิดนะ นี่คุณเข้าใจผิดนะ คะ ทั้งหมดเลยเป็นสำนวนไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วย ก็คือ ที่อ่านมานี่ก็มีซ้ำไปซ้ำมานะคะ ซ้ำไปซ้ำมาก็ จะได้จำได้นะคะLe désaccord total ไม่เห็นด้วยทั้งหมดเลย Pas du tout. Tout แปลว่าทั้งหมด Pas du tout ไม่ทั้งหมดเลย ไม่เลยนะ Pas du tout เป็นการปฏิเสธแบบไม่จริงๆเลย ไม่เลย Absolument pas ไม่เลยเหมือนกันนะคะ Pas du tout. Absolument pas. Bien sûr que non แน่นอนมันไม่ใช่หรอก Je suis désolé, mais c'est pas possible. Possible เป็นไปได้ Pas possible เป็นไปไม่ได้ Mais ce n'est pas possible อันนี้เป็นการพูด อ่านชัดๆนะคะ แต่ถ้าบอกว่าเราพูดกับเพื่อนกับฝูงนะคะ Ce n'est pas เราก็เหลือแค่ c'est pas. Mais c'est pas possible. Je suis désolé ฉันเสียใจ เป็นไปไม่ได้ Je suis désolé, mais ce n'est pas possible แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ Je suis désolé, c'est impossible. ฉันเสียใจมันเป็นไปไม่ได้ C'est impossible. Im แปลว่าไม่ เป็นไปไม่ได้ คำศัพท์ที่ต้องจำนะคะ คือคำ ความหมายความแสดงว่า คำศัพท์ที่แปลว่าความคิดเห็นนะคะ Une opinion, une opinion, un point de vue, un avis, un point de vue, un avis ทั้งสามคำแปลว่าความคิดเห็นนะคะ À mon avis ฉันคิดว่า แล้วก็ค่อย บอกว่าคิดว่าอะไรก็ว่าไป Je suis pour ฉันเห็นด้วย Je suis contre ฉันไม่เห็นด้วย ทีนี้ข้อควรระวังนะคะ อย่าใช้คำซ้ำ เวลาเรียนคุณครูจะ เน้นแล้วเน้นอีกว่าอย่าเอาสองคำมารวมกัน À mon avis, je pense que tout le monde adore son chef. Adore แปลว่า ชื่นชอบนะ chef แปลว่าหัวหน้า son chef ก็หัวหน้าของเขา หัวหน้าของเขา ของเขานี่ก็คือของ tout le monde tout le monde ทุกคน tout le monde adore son chef ทุกคนชื่นชอบหัวหน้าของเขา Je pense que ฉันคิดว่า Je pense que tout le monde adore son chef ฉันคิดว่าทุกคนชื่นชอบหัวหน้าของเขา ทีนี้ในนี้มีทั้งสองคำแสดงความคิดเห็นทั้งสองคำเลย À mon avis, je pense que ไม่ควรพูดนะคะในที่นี้บอกว่าอย่าพูดว่า À mon avis, je pense que ให้เลือกเอาคำใดคำหนึ่ง เพราะว่าความหมายมันซ้ำกัน พูดคำไหนเขาก็เข้าใจแล้วแหละว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็จะพูดว่า À mon avis, tout le monde adore son chef หรือไม่ก็บอกว่า Je pense que tout le monde adore son chef ค่ะเลือกคำใดคำหนึ่งก็คือฉันคิดว่าทุกคนชื่นชอบหัวหน้าของเขา Adorer นี้มีความหมายหนักแน่นกว่าคำว่า aimer นะคะ aimer aimer แปลว่ารักชอบ Tout le monde aime son chef ทุกๆคนรักหัวหน้าของเขา แต่ถ้าบอกว่า Tout le monde adore son chef ก็ยิ่งกว่ารักก็คือรักมากมายปลื้มนะคะ ปลื้มหัวหน้านะคะสำหรับเรื่องการแสดงความคิดเห็นก็วันนี้ก็คงแค่นี้นะคะก็มีเยอะเลย ก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าตัวคุณครูเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอ่านแล้วก็บันทึกไว้บันทึกไว้นะครับ บางทีก็ซ้ำกันนะคะขอให้อ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่านทบทวนแล้วก็จำไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะ หวังว่าวันนี้คงพอแค่นี้นะคะ แล้วหวังว่าคงจะมีความสุขนะคะกับการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ Je vous souhaite une très bonne journée. Au revoir et à bientôt.